Oh, baby, take a chance on me. Oh, baby, do you dance on me? Come and swing my way. Come and swing my way. Oh, yeah. Oh, baby, take a chance on me. Oh, baby, do you dance on me? Come and swing my way.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ตามหัวข้อคลิปนั่นแหละว่าเราจะมา haul เสื้อผ้าแล้วก็ของกระจกกระแจกกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยที่ได้มาจากเกาหลีนะคะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยออมจะแปะพิกัดไว้ให้เนาะ ก็คือบางร้านเขาจะมีหน้าร้าน เดี๋ยวออมจะขึ้นไว้ให้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่ออมซื้อมามันจะเป็นแบรนด์เหมือนแบบแบรนด์ IG ดังๆ เป็นแบรนด์ที่แบบเกาหลีฮิตๆหรือว่าไอดอลชอบใส่นะคะ ก็ไปตามกันได้เผื่อใครจะไปเกาหลีนะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวออมจะไปดูในเว็บมาให้ เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนซื้อก็คือแบบ จ่ายไปเยอะแล้วก็แบบไม่อยากจำนะคะ ก็คือลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปค้นมาให้ในเว็บนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ตัวแรกที่ออมได้มา ออมได้มาเป็นเสื้อแบรนด์ตัวนี้ทุกคนที่แบบไอดอลใส่เยอะๆอ่ะ เนี่ยออมได้มาเป็นสีฟ้าที่เป็นฟอนต์ส้มนะคะ ด้านหลังน้องจะเป็นแบบนี้ ออมซื้อไซส์ S มานะคะ เวลาออมใส่ก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวออมขึ้นคลิปให้เนาะ ตัวนี้ได้มาราคาประมาณ1,100มั้ง1,100 1,200หรือ1,100เนี่ยแหละจำไม่ได้นะคะ ได้มาจากที่ Aland hongdae นะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้เนาะ จริงๆ Aland นะเขารวมแบรนด์แบบ multi-brand ค่อนข้างเยอะนะ ของเกาหลีคือสินค้ามันหลากหลายกว่าไทยมากๆ ขอต่อกันแถว hongdae ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นร้าน A Market นะ ซึ่ง A Market อะก็จะเหมือนเป็นแฟชั่นแบรนด์ที่แบบขายมีหน้าร้านอะไรเงี้ย ตัวแรกนะคะอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งคือเสื้อผ้าที่ออมซื้อมาจาก A Market อะคือจริงๆมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใน A Market เขามีของใหม่บ่อยๆอะไรเงี้ย ตัวแรกก็จะเป็นน้องคนนี้นะคะ เป็นเกาะอกที่ข้างนอกเป็นผ้าเมชข้างในเป็นแบบผ้าซับแบบนี้นะ นี่ออมได้มาในราคาอ๋อนี่ไงมันเขียนราคาอยู่ 36,000 won นะคะ นี่เลยแอบแพงนะ แต่ว่าความน่ารักอะ่ะมันน่ารักมากทุกคนดูดิ เห็นปะมันมีความน่ารักย่นด้านข้างนะคะ แล้วก็เขาขายเป็นเซตกับเสื้อคลุม ซึ่งตัวเสื้อคลุมอ่ะออมคงไม่ค่อยได้ใส่ เพราะออมเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อคลุม มันก็จะเป็นผ้าแบบแข็งๆนิดนึง อันนี้คือไม่ค่อยคุณภาพดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวที่อยากได้ที่ทำให้ซื้อเซตนี้มา เพราะว่าน้องคนนี้ น่ารักแบบ น่ารักมากอันเนี้ยทุกคนต้องมีต่อมาเป็น Baby tee นะคะ เนื่องจากว่าออมช่วงนี้ออมใส่ Baby tee บ่อยมาก เพราะมันง่ายมากออกจากบ้านคือหยิบ Baby tee ตัวหนึ่งเกงยีนรองเท้าแตะออกจากบ้านได้เลยหรือผ้าใบอะไรเงี้ยมันง่ายจริงๆก็เลยซื้อค่อนข้างบ่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Baby tee ของ A Market เขามีด้วยกันทั้งหมดน่าจะประมาณ4สี สีแดง สีขาว สีดำ แล้วก็มาเลือกสีแบบเทาๆมา เพราะออมแบบไม่ค่อยมีโทนสีประมาณนี้นะ ตัวผ้านิ่มนะ ราคาเหรอ ราคานี่มีป้าย ตัวนี้ไม่ได้ใส่นะคะ 18,000 won ก็ประมาณ 500-600 บาทนะ น่ารักมาก คือใส่ออกมาแล้วน่ารักมากจริงๆเนี่ย ให้ดูลายใกล้ๆน้องจะเป็นแบบนี้ แล้วผ้าแบบนิ่มมาก อันนี้ไม่ได้ใส่เลยกองไว้ เพราะว่าจะมาทำคลิปนะคะ ความสั้นกำลังดีสำหรับใครที่ไม่ชอบ baby tee ที่มัน crop มากจนเกินไป เออชอบตัวนี้ผ้านิ่มดีใส่สบาย อันนี้ เป็นผ้าแบบผ้า mesh ที่เป็น abstract ข้างนอก แล้วก็ด้านในเป็นผ้าแบบยืดยืด ไม่แน่ใจแต่ก็ไม่ได้ยืดมากตัวเนี้ย ต้องยอมรับว่าคุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้น ใส่แต่ใส่ออกมาแล้วมันน่ารักมันเป็นสายเดี่ยวทรงประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ก็น่ารักดีนะคะ ตัวนี้ได้มา 18,000 won ก็ราคาประมาณ 5-600 คือเสื้อผ้าเกาหลีอะมาตรฐานเขาจะอยู่ประมาณแบบ 15,000 ถึง 18,000 ถ้าอยากได้คุณภาพดีหน่อยแบบดีขึ้นแบบทั่วๆกว่าทั่วๆไปจะอยู่ที่ 15,000 ถึง 18,000 won ซึ่งก็จะแบบ 500-600 บาทนะคะ ก็ถือว่าราคาสูงกว่าร้านในไทยบ้านเราอยู่นะ เพราะว่าปกติแล้วร้านในไทยบ้านเราจะแบบ 300-400 คือคุณภาพดีก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นมาตรฐานบ้านเขาเนาะ ก็อันนี้ออมซื้อที่ hongdae นะคะ แต่จริงๆ น่าจะมีหลาย ๆ ที่เลย อันนี้คือแบบซื้อแบบวัน ท้ายๆเหมือนกัน ต่อมาจะเป็นแบรนด์ที่ออมเสียเงิน ซื้อของน้อยแต่ว่าราคาแพงมากนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Theopenproduct ค่ะทุกคน นี่ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นน้องคนนี้ที่ฮิตมากๆ มากๆจริงๆ IU ก็ใส่ ใครๆก็ใส่คือเยอะมากจริงๆ ไอดอลใส่เยอะมาก ซึ่งสีที่ออมอยากได้อะคือสีขาว แต่ว่าสีขาวมันหมดนะคะ ออมก็เลยมีสีฟ้าพร้อมส่งอยู่ ออมก็เลยแบบหยิบสีฟ้าไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์ อันนี้ออมได้มาจาก Visual Aid สาขาแถวแถว hongdae นะคะ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้าม hongdae เดี๋ยวออมทิ้งพิกัดไว้ให้ สามารถเอาไป search never map ได้นะคะ ตัวนี้ได้มาราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ เพราะว่าใส่ไปแล้วแล้วก็เอาป้ายออกไปแล้ว น่าจะอยู่ประมาณแบบ1,800 2,000หรือเปล่าจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูราคาให้ อันนี้คือไม่ได้ลดด้วย ก็ราคาเต็มนะคะ ตัวนี้น่ารักมากจริงๆ ออมได้สีฟ้ามา ผ้านุ่มนิ่มใส่สบายลายสกรีนน่ารักนะคะ แต่ว่าถามว่าราคาสูงไหมสำหรับออมออมถือว่าราคาสูงเมื่อเทียบกับBaby Tee หนึ่งตัว ราคาแบบพันปลายเงี้ย คือแพง แต่ว่า คือมันน่ารักไงและไอดอลใส่เยอะ ฉันก็แบบ มันน่ารักอะเออซื้อซื้อก็ได้ก็คือแบบไปถึงนู่นแล้วถ้าไม่ซื้อต้องมากลับมาพีพอกลับมาพีมันก็แบบเราว่านู่นนี่นั่นเสียเงินเพิ่มค่าส่งนู่นนี่นั่นอีกก็เลยเอาซื้อไปนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นตัวนี้เป็นคอลเลกชันไม่แน่ใจว่าใหม่ล่าสุดหรือเปล่า ตอนออม search ดูอ่ะมันคือใหม่ล่าสุด แต่ตอนออมกลับมามันอาจจะมีคอใหม่ออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ได้มาจากเบเกอร์สาขากังนัมเป็นร้าน multi-brand ซึ่งจะมีเยอะมาก หมายถึงว่าของเขาจะมีหลาย ๆ แบรนด์รวมกันมี Sporty and Rich มีแบบ แบรนด์กระเป๋าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ สาขาที่ออมไปคือสาขากังนัมแต่จริงๆเขามีสาขาเยอะมาก ใครที่อยู่ใกล้ตรงไหนก็คือสามารถไปลองดูได้ว่ามันมีแบรนด์ไหนอยู่ในสาขานั้นบ้างนะคะ ชื่อร้านว่าเบเกอร์นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้คือแหล่งรวมของแบบเสียทรัพย์เลย แต่แพงราคาทั้งร้านคือสำหรับออมคือแบบแพงพัน up ทุกตัว มีราคาทุกตัวเป็นแบรนด์แบบ feel คล้ายๆ SOS บ้านเรา แต่ว่าเป็นแนว street หรือว่าเป็นแนวแบรนด์ IG ที่มันแบบ unique ของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าจะรวมๆเยอะๆนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยลองยังไม่เคยแกะออกจากถุง คือเอามาแบบซื้อมายังไม่ได้ลองเลย เพราะว่าคือซื้อมาหลายอย่างก็คือพับๆไว้นะคะกะมาทำคลิปแล้วค่อยลองทีเดียว อันนี้มันจะมีความผ้าแบบดึงดึงยืดยืดงงๆนิดนึงอะทุกคนแต่มันไม่ได้หนานะ เห็นความไม่หนาของเขาไหมแต่ส่วนตัวออมมาชอบลายจริงๆเขามีสีเขียวสีฟ้า แต่ออมรู้สึกว่าสีชมพูมันน่ารักมันมีความชมพูแบบชมพูเขียวม่วงอะเป็น baby tee แบบนี้นะคะ ราคาอู้ยังอยู่ที่ป้ายอยู่เลย เดี๋ยวดูให้นะ ราคาออมได้มา 54,000 won นี่ 54,000 won เจ็บนะแกไม่ถูกนะ เสื้อแบบหนึ่งตัวอะไรเงี้ย ถือว่าแพงนะ แต่ว่าด้วยความน่ารักของเขาก็ เนี่ยนึกออกไหมใส่กับกางเกงยีนมันแบบ อู้เลิศหรือว่าแบบกระโปรงอะไรเงี้ยแบบน่ารัก ก็เลยแบบอาซื้อมา เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ต้องพีก็เสียเงินเพิ่ม เพราะว่าโดนบวกอีก เขาก็ต้องทำมาหากินเนาะเขาก็ต้องบวกกำไร เพราะฉะนั้นเราไปถึงที่แล้วก็จัดมานะ ตัวนี้น่ารักค่ะ ถ้ามีงบประมาณก็จัดเลย ต่อมาเป็นแบรนด์ที่ซื้อตามใครเอ่ย ซื้อเพราะน้องลิซ่า นี่ ชื่อแบรนด์ว่าอ่านชื่อแบรนด์ว่าไม่ออก เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าแบรนด์น้องอ่านว่าอะไร อันนี้ออมได้จากสาขากังนัมอีกเช่นเดียวกันนะคะ กังนัมอ่ะทุกคนคือมีแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์เนมหลาย ๆ แบรนด์เยอะมาก แล้วก็คาเฟ่แบบค่อนข้างเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้แต่ราคาก็คือแบบ แกคือเดินผ่านไปผ่านมาเบลลี่เอยเท็กซัสเอยคือเยอะมาก คือมีแต่รถรวยๆอ่ะ เออ คือโซนคนรวยที่แท้จริงอ่ะทุกคน ก็ได้เสื้อยืดมาหนึ่งตัว เพราะว่าออมรู้สึกว่าออมชอบ baby tee ช่วงนี้อย่างที่บอก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ได้ใส่ ต่อให้มันมีราคาหน่อยแต่เราได้ใส่มันก็โอเคนะคะ อันนี้ได้มาเป็นสีดำเพราะยังไม่มี baby tee สีดำตัวนี้ใส่ไปแล้วตอนไปเที่ยวกลางคืนที่เกาหลีนะ ก็ใส่ไป ตัวนี้ได้มาราคาจำไม่ได้เดี๋ยวดูให้ ได้มาเพราะว่าเห็นน้องลิซ่าใส่ด้วย เราซื้อเพราะน้องลิซ่านั่นแหละ ราคาอยู่ที่ 39,000 won นะคะ ก็ประมาณ1,100 1,200ไหมจำไม่ได้ นั่นแหละทุกคนแต่มันน่ารักมาก ดูดิ ด้วยลายด้วยอะไร อันนี้มีความเปื้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ซักเลยใส่ปุ๊บเอาเก็บใส่ถุงจะมาทำห่อยังมีกลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรอยู่เลย นั่นแหละก็ชอบมากเนื้อผ้าก็ผ้า cotton ทั่วไปค่ะ คุณภาพเฉยมากให้พูดตรงๆ อันนี้ก็คือถ้าชอบลิซ่าซื้ออยาก support ซื้อ แต่ถ้าซื้อเพราะว่าชอบเสื้อชอบนู่นชอบนี่ก็แนะนำไปซื้อแบรนด์อื่น เพราะว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นแบบก็ไม่ได้นิ่มผ้า cotton ธรรมดามากๆเลยอ๋อออมได้ไซส์น่าจะไซส์ S นะคะอ๋อไซส์1เขาเป็นไซส์1เขียนไซส์1นี้ต่อไปจะเป็นแบรนด์ที่ออมไปวันแรกเขามี Pop Up Store ปกติแบรนด์นี้นะคะ จะไม่มีหน้าร้านจะมีแค่ IG แล้วคือวันที่ออมไปอ่ะ มันมี Pop Up Store พอดี คือเราเช็คแล้วว่าเราไปตรงกับวันที่เขามีก็เลยแบบโหดีใจมาก เพราะว่าชอบแบรนด์นี้มาก เพราะว่าเห็นบีบีใส่บ่อยมากนะคะ คือแบรนด์นี้เลยยูเซ่นะคะ ออมไป อยู่ที่ไหนนะซังซูซองซู ซึ่งซองซูอะทุกคนมันเป็นแหล่งแบบฮิตแหล่งใหม่เลยอะมีแบบร้านเยอะมาก ร้านเสื้อผ้าสวยมาก เยอะแยะเต็มไปหมดคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะมาก แล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกไงแหล่งใหม่ของวัยรุ่นที่แบบ hip hip อะ hip hip หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือร้านกระเป๋าดังๆ ที่ออมถ่ายลง story อย่างเงี้ยก็คือหยุดโซนนั้นหมดเลย คือสามารถเดินตามซอกตามซอยได้เยอะแยะมากเลยทุกคน ได้มาทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เป็น 2 ตัวที่เล็งไว้แล้วก็รู้สึกว่า เออออมได้ใส่ ตัวแรกนะคะ น้องเป็นตัวนี้เลย นี่ อันนี้นะคะเป็นเกาะอกที่แบบเห็นหลายๆ คนเน็ตไอ ชาวพี่สาวชาวเกาเขาก็ใส่กัน มันเป็นผ้าหนาๆ แล้วก็มีความยืดหยุ่นแบบนี้ ซึ่งบอกเลยนะว่าเขามี one size และไอ้ one size ของเขาอะไม่ได้ใหญ่นะคะ ใครที่อกเกิน 34 35 ใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันยืดได้แค่นี้ทุกคนเห็นปะ มันยืดไม่ได้เลย คือไซส์มันมีแค่ไซส์เดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดเออเขาบอกว่า one size อะ ซึ่งขนาดตัวออมอะออมใส่ออมรู้สึกแอบแน่นนิดนึงเลย หรือว่าออมอ้วนก็ไม่รู้อันนั้น แต่ว่าคือถ้าสมมติสาวมีหน้าอกคือ ไม่ได้เลยทุกคนเสียใจด้วยจริงๆ คือแต่มันน่ารักมากอะให้ดูเนี่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีสร้อยสร้อยเงิน ใส่ให้ด้วยแกมันน่ารักแบบน่ารักมากคือเอาไว้แบบคล้องคอตรงนี้ ซึ่งออมเห็นบีบิใส่เป็นเกาะอกแบบน่ารักมากสีเทาและยังไงบีบิใส่อีฉันก็ตามมาอีกหนึ่งก็คือซื้อแบบเดียวกันไปเลยสองสี อันนี้เป็นสีเทาที่อีฉันได้มา น่ารักมากที่สุด เฮ้ยมันน่ารัก เอ้า แต่ฉันงงนะ ฉันงงที่อะไรรู้ปะ อันเนี้ย เป็นสองลายเลยสีเทา แต่อันเนี้ยสีเขียวไม่มี งงไหมทุกคน งง มันเปลืองผ้าเหรอหรือยังไง ร้านสุดท้ายคือร้านที่ออมชอบมาก เป็นแบรนด์เกาหลีที่ออมชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Sculptor นะคะ แบรนด์นี้คือเสื้อผ้าสวยมาก คือบางอันมันอาจจะ basic แต่ความ basic มันมีกิมมิกอะเออออมชอบ basic but not basic ประมาณนั้นนะ ซึ่งร้านเนี้ยทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็เป็นร้านที่ออมเสียเงินเยอะที่สุดนะคะ ก็คือ หมดไปแบบ 6,000 ได้มั้ง เพราะว่าถ้าซื้อครบ100,000 won จะได้ อันเนี้ยซึ่งมันเป็นแบบผ้าสำหรับแบบชายหาดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ได้มาทั้งหมด 2 อัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะซื้อหมดไปประมาณ 6,000 มั้งเขาให้มา 2 อันนะคะ นี่เลย มาเริ่มกันที่ของที่ฉันได้มาดิฉันได้มาทั้งหมด 5 ตัวใช่ 5 ตัวก็ประมาณ 6,000 ค่ะทุกคน เพราะว่ามันตัวละประมาณพันกว่าบาทนะ ตัวแรกเลยคือน้องคนนี้แกมันฮิตมากทุกคน คืออันเนี้ยมันมีทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็คือสีเขียวที่เป็นสกรีนฟ้าแบบที่ออมซื้อแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักแบบน่ารักมากจริง ๆ แล้วก็มีสีขาวสีดำซึ่งออมรู้สึกว่าขาวดำอะตอนแรกออมอยากได้สีขาว แต่ว่าสีขาวไปที่ช็อปอะมันหมดนะคะช็อปจะอยู่โซน ไม่ใช่ hongdae เดี๋ยวออมขึ้นร้านให้ว่าน้องอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันไม่ได้ไกลจาก hongdae ออมจำชื่อย่านไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นพิกัดร้านให้นะคะ มันเป็น shop ของ Sculptor เลย ซึ่งจะมีของทุกอย่างของเขาอยู่ในนั้นขึ้นอยู่กับว่าของหมดหรือของไม่หมดนะ อาจจะไม่ได้แบบว่าครบเหมือนหน้าเว็บ เพราะว่าในเว็บอะมันจะมีครบมากกว่า เพราะว่าในเว็บอะมีกางเกงแบบน้องเจนนี่ แต่ว่าใน shop ที่เป็นหน้าร้านของเขาอะค่ะ มันก็จะมีบางตัวที่หมด ซึ่งใจออมอะอยากได้กางเกงแบบน้องเจนนี่ แต่มันไม่มี แต่มันมีกระโปรง แต่ว่าในเว็บอะที่ไปเช็คอะกระโปรงหมดแต่กางเกงมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีความแบบงงๆนิดนึง แต่ว่าเราสะดวกที่ซื้อหน้าร้านมากกว่า เพราะว่ากว่าจะกดกว่าจะจ่ายตังค์กว่าจะนู่นนี่นั่นกว่าจะมาส่งออมกลัวว่าออมกลับ กรุงเทพกับไทยก่อนก็เลยอะมีเท่าไหนฉันก็เอาเท่านั้นแหละ ถึงแม้ว่าฉันจะอยากได้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยได้มาเป็นสีเขียว เพราะว่าสีเขียวมีหน้าร้าน ได้มาตอนเซลล์ด้วย เซลล์น่าจะอยู่ประมาณ1,100 1,200ประมาณนี้จำไม่ได้ หรือ1,100เนี่ยแหละนะประมาณนี้น่ารักแบบน่ารักมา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 กเป็นผ้านิ่มๆนะคะ ใส่สบายน่ารักคือน่ารักอะ่ะเออไม่รู้จะพูดอะไร ทุกคนจะได้เห็นตอนใส่ตรงนี้ อันนี้เป็นเสื้อยืดนะคะอ๋อแล้วก็ตอนที่ออมไปอ่ะมันมีเซลล์สูงสุด 30%นะคะ แต่ว่าตัวที่ออมได้มาส่วนมากก็จะเซลล์แบบ 10 10 15%ประมาณเนี้ยไม่เกินนะ ก็เลยจะไม่ได้ลดอะไรเยอะแยะมากมาย ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดสีเหลือง น่ารัก Baby tee อีกแล้ว เป็นผ้ายืดยืดนิ่มๆนะคะ นี่ ให้ดูลายมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งในเพจเขาอะออมตัดสินใจซื้อเพราะอะไรรู้ปะออมไปลองหลายๆตัว เพราะเขาจะมีห้องลองใช่ไหมแล้วออมก็เลื่อน IG ดูว่ามีตัวไหนที่ฉันอยากได้อีก ฉันก็ดูแล้วฉันก็เห็นเป็นรูปเคนดัน ซึ่งจริงๆเคนดันอะไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะ ใส่ตัวอื่นแต่เหมือนทางเพจเขาเอามา edit แล้วก็เป็นเสื้อตัวนี้ แล้วเราเห็นว่า อ๋อเอามันใส่กับแบบนี้มันก็น่ารักดีนี่หว่า ก็เลยอ่ะหยิบมา น่ารักนะคะ สีเหลืองไม่มี baby tee สีเหลืองแบบประมาณนี้ด้วย ก็เลยเอามา อันนี้เนี่ยน่ารักมาก แกะกันตรงนี้เลย เพราะว่ายังไม่ได้แกะนี่ สำหรับออมก็คือแพงนะ แต่ความน่ารักความดีไซน์เขาว่า เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยแบบน่ารักมากๆ แล้วก็เวลาใส่นะคะ มันจะผูกคอได้หรือว่าผูกตรงอก ก็ได้ ซึ่งตัวผ้ามันมี detail เห็นปะ มันมีความเป็นขนๆแบบน่ารักมาก แล้วเขาก็เย็บแบบใต้หน้าอกตรงเนี้ยคือน่ารักมากเลย แล้วออมได้ไซส์อะไรมานะ ไซส์ small นะคะ ได้มาในราคา มันไม่มีราคา อ๋อ 45,000 won นี่ มันนี้น่ารัก น่ารักมาก เดี๋ยวใส่ให้ดูเป็นสีฟ้าที่ถูกต้องนะคะ ต่อให้จะแบบจับผ้ามันไม่น่าจะถึง1,500เนอะแต่ว่า ยังไง ชอบ ต่อมาเป็นอะไรที่item ที่ออมชอบที่สุดในทริปนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือกระโปรงจาก Sculptor ตอนแรกออมจะไปซื้อกางเกงแบบเจนนี่ที่ออมบอกใช่ไหมคะ แล้วพอมันหมดออมก็เลยได้กระโปรงมาแทน ซึ่งจริงๆมันจะมีกระโปรงอีกรุ่นหนึ่งที่ น้องวินเทอร์ใส่น้องหนาวว่าใส่กระโปรงตัวนั้น แต่ว่าออมรู้สึกว่าตัวใหม่ออมรู้สึกว่าออมอาจจะไม่ค่อยได้ใส่กระโปรงทรงนั้น แล้วแบบไปเห็นตัวนี้เราชอบมากเห็นตั้งแต่ใน IG แล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้น้องมานะคะ เป็นรุ่นนี้ทุกคนมันดูใหญ่มากนะมันอันนี้มันคือ Size M นะคะ มันใหญ่แบบใหญ่แบบเหลือๆเลยอะความดีงามของน้องคือน้องสามารถรูดปรับตรงนี้ได้ แบบถ้ามันหลวมคุณก็ปรับ ถ้ามันแบบอะไรยังไงคุณก็ใส่อะไรอย่างงี้นะ detail เขาเยอะมากด้านหน้ามีกระเป๋าใส่ได้จริง มีซิป มีกระเป๋าตรงนี้ เนี่ย มีกระเป๋าตรงนี้ มีกระเป๋าด้านหลัง ซึ่งออมชอบมาก แล้วผ้าคือไม่บาง แบรนด์ไทยที่ออมเห็นทำส่วนมากจะบาง ก็คือเป็นผ้าร่มที่มีความบางหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเขาใส่เป็นซับอย่างนี้ให้ทุกคน แล้วผ้าร่มเขาหนามาก งงเหมือนกัน หาจากไหนผ้าเนี่ย แล้วก็ตัวอันเนี้ยที่ออมชอบมากเลยก็คือเขามีเป็นเหมือนแบบขออภัยนะคะภาพมันอาจจะแบบไม่ได้น่าดูแต่ว่าเพื่อการรีวิวนะทุกคน คือเขาว่ามีกางเกง เหมือนกางเกงซับแต่ยังไงเอ่ยเท่ากางเกงในให้แบบนี้ทุกคนนึกออกไหมแบบสวมเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชอบมากชะนีแบบไม่ระวังตัวแบบฉันอะคือมันดีมากออมเลยชอบไอเดียนี้มากนะคะ ในการที่อ๋อใส่ซับแบบนี้สิใส่ซับเป็นเกงในไปเลย ไม่ต้องเป็นซับยาวเออชอบ ก็เลยซื้อมาคืออันเนี้ยออมใส่ Size S ได้ แต่ S อะมันติดตูดนิดนึงออมไม่แน่ใจพี่สาวเกาหลีเขาไม่ค่อยแบบมีสะโพกกันหรอหรืออย่างไรนะ คือเอวมันได้ แต่อันเนี้ยเอวมันหลวมหน่อยก็อาศัยรูดเอานะคะ ก็เลยซื้อ M มา แต่ยังไงเอ่ยอีฉันจัดไปเลย 2 ตัว ทั้งหมดนี้ซื้อ 2 วันนะคะ วันแรกคือซื้อซื้อซื้อเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าไม่อิ่มหนำสำราญไปอีกวันช้อปปิ้งนะ ได้มาอันนี้คือแบบถ่ายลง IG ไปแล้วมันน่ารักแบบน่ารักมากจริงๆ แบบจริงๆ อันนี้คือแบบ โอ้ยทุกคนมันต้องมีใครที่แบบไม่ได้ไปเกาหลีแต่อยากได้ก็คือถ้าจะ pre ก็คือ pre เลยมันคุ้มมากมันน่ารักแบบที่สุดในแปดโลก มันน่ารักมากจริงๆ I love I love กระโปรงรุ่นนี้ของ Sculptor ที่สุด Stand Oil แต่ว่าไม่ได้เป็นกระเป๋า เพราะออมรู้สึกว่ากระเป๋ามันจะมีความเกาหลีไปนิด อาจจะไม่ค่อยได้เข้ากับการแต่งตัวของออมเท่าไหร่นักนะคะ ออมก็เลยได้มาเป็นอันนี้ แล้วเขามีแบบถุงอย่างนี้ให้ด้วยแกมันน่ารักมากเลย ก็ได้มาเป็นกระเป๋าแบบ accessory นะคะ ออมมีโอกาสได้ไปที่เขาเป็น pop up store ด้วย คือโชคดีมากที่ห้างฮุนไดมันมี pop up store แล้วออมแบบไปทันวันสุดท้ายพอดี ก็เลยแบบเออได้ซื้อน้องมา คือมันน่ารักแบบ แกมันน่ารักมาก มันมีความเขียวมิ้นท์เขียวใจอย่างเงี้ย คือน่ารักมากจริงๆ แล้วด้านในคือ น่ารักอะไม่รู้จะบอกว่าคือมันสามารถแบบใช้งานได้จริง ๆ แล้วก็มีความน่ารัก เออชอบชอบมาก อันนี้คือชอบมาก แล้ววันที่ออมไปอ่ะ ถ้าคุณซื้อของเขาอ่ะ เขาแถม เขามีแถม ออมซื้อทั้งหมด 2 ชุด คือแฟนออมที่เป็นผู้ชายอ่ะก็ซื้อเหมือนกัน คือนางบอกว่าเออน่ารักดีใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย แล้วแบบผ้ามีความเป็นผ้าร่มมันแบบยูนิเซ็กซ์มาก นางก็เลยซื้อ แล้วพอซื้อสองอันเขาก็แถม เขาแถม card holder แกเป็นแบบ stand oil card holder อ่ะ แกน่ารักแบบน่ารักมาก คือดีไม่รู้จะอวยอะไรชอบมากเลยนะคะ ยังไม่หมด ซึ่งแว่นที่ได้มานะคะก็คือ Gentle Monster นะคะ คือไปถึงนู่นน่ะ มันจะไม่ซื้อก็ไม่ได้ แล้วก็ปกติเอาไม่มีแว่นกันแดดเลย มีแค่แบรนด์ ที่เป็นของแบรนด์ออสแค่อันเดียว คือปกติไม่ได้ใส่แว่นกันแดดไง เราก็เลยไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องซื้อแว่นกันแดดที่มันแพง แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมันอยู่ในนั้นอะมันโดนสิง มันโดนแบบ มันไปลองแล้วมันดี มันดีแล้วมันก็โดนสิง โดนสิงแล้วแฟนก็บอกว่าดีสวยดีไอ้คืออันนี้ก็ป้ายยาตัวเองแล้ว แล้วคือไอ้แฟนก็แบบยุยงอีกก็เลยเอาค่ะ แล้วก็เดินขึ้นชั้น5ไปจ่ายเงิน งงมาก แต่ว่าชอบ ได้มาก็คือชอบนะคะ ใส่มาคือมีคนถามเลย ความเท่อะแค่ที่แพ็คก็คือเท่แล้วอะ ดีมาก รุ่นนี้ไม่ใช่ของเจนนี่นะคะ เป็นรุ่นธรรมดาได้มาประมาณ 8,000 กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ จำราคาวอนไม่ได้ นะ นี่ ให้ดูมันเป็นเลนเขียว อย่างนี้ ใส่ถ่ายรูปไปละ แกใส่ยังไงก็คือเป็นคนเก๋ ต่อให้แต่งตัวชิลๆแบบนี้ แต่ใส่ปุ๊บ คือแบบ คนเก๋ อันอื่นๆก็ไม่น่ามีแล้วนะ ครบหมดแล้ว เมาส์มอยหมดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วแหละนะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ